เราจะสืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากพระปฐมบรมราชโองการ สะท้อนถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงาน เพื่อจะสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ขณะที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการพัฒนา การวางระบบขนส่งมวลชนเพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรจึงเป็นสิ่งจำเป็น ปัญหาการจราจรติดขัดในเขตเมืองส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ความเสียหายด้านสุขภาพ รวมทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไปทรงวางศิลาฤกษ์โครงการรถไฟฟ้ามหานครระยะแรก สายหัวลำโพง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บางซื่อ ณ บริเวณหน้าสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อ เส้นทางรถไฟฟ้ามหานครระยะแรก สายหัวลำโพงบางซื่อนี้ว่า เฉลิมรัชมงคล อันมีความหมายว่า งานเฉลิมความเป็นมงคล แห่งความเป็นพระราชา นับเป็นจุดเริ่มต้นของรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล โครงการรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทยนำความปลาบปลื้มซึ่งเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ในฐานะผู้กำกับดูแลและบริหารงานโครงการก่อสร้างให้โครงการดำเนินไปตามแผนงานจนประสบผลสำเร็จ สามารถเปิดให้บริการได้ในวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมราชมงคล สายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยาย ณ สถานีสนามชัย สถานีรถไฟฟ้าหลักสอง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตใช้ชื่อเฉลิมรัชมงคลสำหรับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินทั้งสาย โดยรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลส่วนต่อขยาย มีแนวเส้นทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลจากหัวลำโพงไปบางแคและจากบางซื่อไปท่าพระ ทำให้รถไฟฟ้าสายนี้มีแนวเส้นทางเชื่อมต่อเป็นโครงข่ายวงกลมครอบคลุมพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานคร และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงว่า นคราพิพัฒน์ซึ่งมีความหมายว่าความเจริญแห่งเมือง นำมาซึ่งความปีติยินดีและสิริมงคลแก่กระทรวงคมนาคมการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและประชาชนผู้ใช้บริการเป็นอย่างยิ่ง นับจากวันนั้น รฟม.ยังคงสานต่อภารกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อต่อยอดขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ทางเลือกในการเดินทางยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงเมืองหลักในภูมิภาคของประเทศ สร้างความสุขให้แก่ประชาชนและสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติเติมเต็มโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น รฟม.จะยังมุ่งมั่นพัฒนาการคมนาคมขนส่งทางรางให้มีความสมบูรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน และเพื่อให้เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนด้านการคมนาคมและการบริการขนส่งสาธารณะต่อไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย